สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ก็คือเป็นวันที่11นะคะ11ธันวานะคะมื้ออื่นก็วันที่12ก็สิแห่ต้นผ้าป่าไปทางวัดป่าศาสนบุญวรารามเนาะค่ะวันที่13ก็เป็นวัดพระแท่นนะคะค่ะให้ว่าให้มันครบหกวัดค่ะไล่ไปจนฮอดวันที่15พุ่นล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็มี FC สุผู้สุคนสายบุญเนาะค่ะเพิ่นร่วมบุญมาคือเก่า
ครับ
นะคะบ่ทันเอาชื่อขึ้นก็มีนะคะบางอันยากงานวันที่9ค่ะก็งานปู่ลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ครับ ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็ FC เพิ่นร่วมบุญมา
ครับผม
อันนี้ก็มีทิปนะคะทางเพิ่นฝากมาทางยิมนะคะ นางวลัยพันธ์ประวัติวิไลนะคะถวายปู่ตา1,000 บาทนะคะแม่ครู100ยิ้ม100นางน้อย100ค่ะสาธุเด้อค่ะเด้อค่ะเพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะถึงต้นเงินนะคะเพิ่นเฮ็ดมาว่าหั่นค่ะแม่ครูก็สิแบ่งปันไปหลายวัดเนาะค่ะร่วมบุญให้ว่าได้ทุกบุญ นางบุญศรีโลศิริรัตน์นะคะ ร่วมถวายปู่ตา1,000 บาทแม่ครู200ยิ้ม200แตงโม200นางน้อย100นะคะนางน้อย100นะคะอันนี้แตงโมแตงโมสองแล้วก็ยิ้มสอง
ขอบคุณครับ
ร่วมบุญมา อันนี้แม่ชมพู่นุชเนาะค่ะเดี๋ยวหาเงินมาหน่อยเพิ่นผ่านมาทางแม่ครูเนาะค่ะแม่ชมพู่นุชเนี่ยอันนี้ก็แม่นเนาะว่าคำมันก็เปิดให้ได้
โอ้ก็ได้กระตัง
อย่าปิดแน่นเลยแม่
ผู้ใดตี
ปิด เอ้าจักแล้วผู้ใดปิด
เอาตี
บ่ได้ปิดผู้ใดถือขึ้นมาบ่ไอ้คิดบ่เฮาสิไปปิดจังได๋
โอ้เป็นตาฮักแท้
เออ
Yeah.
ปิดจังไดแต่อันใส่อันนี้ก็ยังใส่ยากอยู่
Say
อืมครับผม
เออเป็นตาฮักเป็นตาฮัก
อันนี้ของอันแม่ชมพู่นุชเบิ่งดูค่ะ
ครับผมเป็นโปรยท่านเลยครับครู
สวยทางสวย
โอ
แบงค์ 20 สว้ยครับ
บ่ค่ะ
ยิ้ม
มีแต่แบงค์ 20
สวย
โอ้สิไปวัด
กระตา
ใดเนาะโปรยท่านนี่เนาะ <laughs> งานใหญ่
งานใหญ่ปู่นี่ล่ะงานใหญ่ปู่นี่ล่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ นางชมพูนุชแดงงาม ร่วมบุญกับปู่ตา3,000 บาทพร้อมโปรยทานที่ปู่ตา2,000นะคะแม่ครู่500ยิ้ม300นาคน้อย200ค่ะนาคน้อย200ค่ะแล้วก็ยิ้ม300
ขอบคุณครับ
ขอพานในแม่แตงโม
แม่ชมพู่นุชผู้คนถือรางวัลที่ 1 นั่น
โอ้ ครับ แม่ชมพู่นุช เรียงงาม
ค่ะ สาธุเด้อแม่เด้อ ทุกคนค่ะ มีแต่ใบซาวล้วนๆ นะคะ
ส่งใส่กล่องมาแม่ครู
โอ้ เพิ่นส่งใส่กล่องมาเนี่ย
จ้ะ
เนี่ย ผ้านะคะ เป็นผ้าอันบ่
ค่ะ ผ้าไม่ใช่
ต้องผ้าถุงนะคะ พอดีเราไปตัดชุดใหม่ ค่ะ ก็มีนางจีรภา พิมพ์งามนะคะ ถวายองค์ปู่ตา 500 บาท ร่วมสร้างองค์มหาเจดีย์ 500 บาทนะคะ พร้อมมอบผ้าสองชิ้นนะคะ ให้กับแม่ครูค่ะ ต่อยอดของจับฉลากนำ ว่าซั่นว่า
เออค่ะ
อันนี้เท่านี้เนาะ ค่ะ กระดาษเปล่า
ก็ทับกันมาค่ะ
เออ สาธุนะคะเด้อค่ะ เพิ่นส่งมาเนาะ
ส่งไปบ้านคุณ
เด้ เอาไปลงพุ่น
จ้ะ
หมดแล้วเนาะ ค่ะ ยังได้กะเอาบอกบุญเนาะค่ะ บอกบุญมื้ออื่นเด้อค่ะ ผู้ใดสิไปทางวัดเทียมพุ่นล่ะค่ะ คันผู้ใดอยู่ไกลทางนั้นก็ไปแห่ต้นได้เนาะค่ะ แห่นำกัน แล้วก็วันที่ 13 วัดพระแท่นนะคะ มีการแจกปลาทูไข่พร้อมนะคะ แล้วก็ร่วมถวายต้นผ้าป่านะคะ หกวัดค่ะ จั่งพบพ้อกันนะคะเนาะ ผู้ใดอยู่ไกลเด้อค่ะ บอกบุญไว้ บัดนี้ก็นิมนต์ปู่
แต่ว่ามื้อถวายมาคือ 1,000 บาทเนาะลูกเนาะ ขอให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน หึงๆ แล้วก็รวยๆ ถูกหวยทุกวัน เออ จะได้เงินค่าน้ำมันมาหาอีพ่อนี่ หลังวันที่ 16 ผัดว่าหรือเนาะ เออ หลังวันที่ 16 ก็คือหยังเรื่อง
17 ครับปู่
เพราะนั่นละ
สาธุ สาธุปู่
บ่ได้เว้าง่ายๆ เลย
ครับ
ใครอยากมากก็หลังวันที่ 16 ก็เป็น 17
ครับปู่
เออ อันนี้ นางละอองดาวชูถือนาคพร้อมครอบครัว ขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีปะขาว เลขที่ 998 เออ ลืมเขียน 998 ใช่พวกมัน
จ้าปู่
พร้อมองค์แม่ครู ขอใช้คุ้มครองบุญ เออ เอาให้อีนางแตงโม
ครับปู่
หรืออีนางละอองดาวชูถือนาค ให้มือโชคมือลาภ มือโชคมือหมาน สุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานเด้อลูกเด้อ เออ เลขเขียนบ่ทันถืกลูก
จ้าปู่ ถ้าเราเขียนเด็กโตอยู่
จำพ่อแม่น่ะแม่ มันบ่ทันเขียนจักโต เขียนลงไปอีนางแตงโมห่วย
จ้า
เขียนให้มันเอาชนะยืมเลยเด้อ แตงโมเด้อ
จ้าปู่
แข่ง แข่ง แข่งยืมเลย
แข่งยิ้มเลย
เออ แข่งยืมเลย เขียนถูกมันถืกน่ะ อีนางแตงโมเขียน 19
จ้าปู่
19 ยืมเขียนจัก 17 แหม เออ
ครับ
เอาอีนางแตงโมเขียน 19 คือว่าพ่อลำเอียงเด้อยืมเบิ่งเอาฟังเอาเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
พ่อไม่ได้ลำเอียงแต่เสียงมันให้
<laughs>
พ่อมามือต้นมะขามก็เลย
เออ
ชักน้อยเยี่ยม
ครับปู่
คักน้อยพอกระใหญ่ไว้แค่
ของลูกครับ
แค่บอกเอ๋ขอสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเอาทำงานดีพ่อมีรางวัลงวดนี้พ่อก็จะให้เขียบเอ๋17 17เหมือนเดิมนะเขียบเอ๋นะ
สาธุครับ
ให้17 บาทละยืม
ครับ
อันนี้นางน้อยขอกราบคารวะอีพ่อลูกแต่งตัวสวยไหมลูกหน้าบูดไหมวันที่ 9ไม่หน้าบูดผ่าน เดี๋ยวพ่อก็มีติ้วให้17เหมือนกันนะเด้อพ่อจะให้ติ้ว17
ค่ะ
บาทอีนางนักน้อยก็ได้ ผ่านดูนี่อย่างไม่ได้พูดกบงาม
จ้ะ
พูดกบกบงามงามดูเรื่องอะไรเรื่อง
ครับ
ใครเรียกคุณดูดอก อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมเนาะ
ปู
หลายกูหลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามที่ร่วมบุญมาให้ลูกร้านทุกผู้ทุกคนร่ำรวยแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรง ได้มือหนาคือการงานคือยื้อได้คือได้สั่งได้กินได้ข้าง เงิน16 17 16 17มันก็
ค่ะพ่อ
ถือว่าเราได้สะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆ16 17กับว่ามันเงินหน่อยเด้
พ่อกำลังไล่คลิปอยู่
อ
ครับปู่
16 บาทก็ดีเรื่อง17ก็ดีเด้อลูกเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างมันได้เฮ็ดดูดอก
จ้าจ้า
ถามว่า16ได้เฮ็ดดูจุดพอได้เฮ็ดดูเรื่อง16นั่นน่ะ
ครับ
16น่ะเรื่องได้เฮ็ดได้เรื่อง
ครับปู่
17ได้เฮ็ดบ่พอได้เฮ็ดคือกัน
อืม
16 17ได้เฮ็ดคือกันนะลูกนะ
ครับ
16แล้วก็17ก็ได้เฮ็ดคือกันดูนะโอ้
หมดแล้วค่ะ
ยได้เฮ็ดคือกัน เขาไม่ยกอยู่พอผ้าขาไทย พ่อเหนือพระคนเรา16 17ได้เฮ็ดคือกันมาคือเจ้าเด้อ เอฟคือผู้น้อมเงาเอาพออ่านคือบอกเรื่อง
ครับ
เอฟคือบอกเสีย <laughs> หลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรียงน้ำนอกสอปะเชื่อง19 บาท นอกสอมาเรียก100 บาทนางนพคุณ200 บาทนางชาลิพา100 บาทแม่ฉันธนา200 บาทนางอรสา300นอกสอพิกุล300นายกฤษดา50 บาทนอสอนิยมการะนิโย200 บาทเด้อ นะลูกนั้นคือรวมบุญมานี่ละมือหน่อย มือร้ายคือแต่คือเก่ามันบ่ลืม
ครับปู่
ไม่จำกัดเนาะ แล้วก็ไม่จำกัดอายุด้วยบ่จำกัดอายุได้เรื่องการทำบุญนะ
ครับ
ว่าแต่เฮามือไก่เปิดกุศล อายุเท่าไหร่ทำได้หมดนะลูกนะอ้าวจะเริ่มลูกอายุถึงมือแห้งเด้อมาบ่าช่าง มาช่าง มือของดีให้ว่า โอ้มาขึ้นหนักเนาะ มันทางไหนล่ะมาทางนี้กันตัว นางจิระภา สืบเอียงขิงงามถวายองค์ปู่ตา500ร่วมขังมหาเจดีย์500ว่ากัน พร้อมกับผ่ากับเพื่อของคือหามือถูกมือรับมือถูกมือหวานถึงแล้วก็รวยๆนะลูกจะเริ่มจะเริ่ม เอารับภายนอกนะ แหวนจะเริ่มคือเบี้ยว นางบุญมากมะอือไขหรือป่าหำนางประไพมะอือไข ขอตอนเย็นเจ้าพ่อ คือว่ากับครับคือว่าคือเจ้าพ่อ ครับปูหาว่าครับปู หำว่า โอ้ยหำเอ้ยหำเมื่อคืนมันเป็นหยังจังขาโรดพอไปตกคือตก หำไปผู้ขาโปรดเรื่อง
ครับปู่
ขาโปรดพอไปแล้วไปคืนรถพอไว้กลางร่าง น้ำระพัดไปปืนขวางปืนงายปืนขวางปืนงายหำขาโปรดมาเรื่อง มาคู่ละห้องตายไหว้ไหว้ลูกตายแล้วรถอีพอกูตายเรื่องไปเรื่องว่าค่ะไปน้ำน้ำเรื่องว่าค่ะ รถปืนขวางปืนงายนะเรื่อง
ครับ
หำไปผู้ขาเรื่อง ถามว่ามันคือรถเป็นยังคือบ่รถ มันเป็นรางดีไงลูก จะได้โชคได้ราบได้โชคได้ไม้ถามว่าอีพ่อขอ2 ทุ่มครึ่ง คือไปเที่ยวว่าค่ะ คือไปเที่ยวต่างประเทศว่าค่ะบ่มีเงินว่าค่ะถามว่า
มื้ออื่นก็จะได้มาอีกปู่
เรื่องคือได้เฮ็ดบุญบ่มื้ออื่น
จ้า
คันว่าให้ก็คือบ่ได้เฮ็ดบุญบ่
เฮ็ด
ต้มน้ำมาคือหน่อยบ่มันเบาบ่
จ้าปู่ <laughs>
มันเบาหลายบ่ คือเอาจักบาท
แล้วแต่ปู่จะประทานจ้ะปู่
เอาก็คือบ่ใช้เฮ็ดบุญบ่ใช้เฮ็ดหอค่ะ19 บาทก็เรียกว่า
ครับ
19แล้วก็19แล้วก็19แล้วก็19นะคือนะ
ครับปู่
แค่นี้แหละ เอาก็คือจะขังเด้อ จังซั่นล่ะนะครับ19นะนะ สาวจะรอบเดียวพวกเว้ย เราก็เกินเด้อ นายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกล่องก่อนค่ะคุ้มข้างบุญกับอีพ่อมือโขกมือดับมือโขกมือหมานแล้วบอกเชื่อบอกเชื่อคือว่าร้อยไปความมูบ่เนาะ
<laughs> กำลังไปปู่
มันไปตั้งก็คือ มันมากร้อยเลยบอกคือมันบ่บอกใครงั้นมันไป มันร้อยเร็วคืออย่างเนี่ยของไปยังบ่รู้ทันมันเลย
จ้าปู่
เขาบอกมือแรกมาถือร้อยมันว่าปากช้าค่ะปากช้าค่ะผ่านยา19 บาทนึงว่าจะมาคือว่า
19 บาทหนึ่ง
แต่ว่ามาถือร้อยก็มือเริ่ม
ครับ
มันยานไม่ได้ไป มันยานเขากันไว้ว่าโอ้คนเต็มแล้วไปไม่ได้ไปไม่ได้บ่เคยไปได้ตลอด ผ่านด่านไปได้คือไม่เริ่ม
ครับปู่
19 บาทผ่านด่านได้เด้อ
19 บาท
มือโคกมือแรกมือโคกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆมือขนาดนั้น เพราะมือยังหลายเรื่อง
ครับ
มือแรงเขาคือไปตั้ง ตั้งประเทศตั้งจังหวัด กับมือค่า ผ่านแดนผ่านแดน19เท่านั้นละเรื่อง
ครับ
บ่ได้หรอกเด้อเด้อมือขนาด หมดยัง
แล้วค่ะปู่
หมดยังมาทางนี้ ทางนี้ก็ได้กินน้ำมะพร้าวบอก น้ำมะพร้าวจะบูดเด้อ
อืม
ข้าวบูดบ่กินนะ คือมันก็เรื่อง
ครับปู่
ทั้งหวานทั้งเย็นผ่านตลอดเลย งามบักพร้าวหวานเยี่ยมๆย่างไปต่างประเทศน่ะไปคือไปฝากผู้สาวเยี่ยม
ครับ ครับปู่
หวานจังเลย
หวานจัด
ผู้ใดเกลือก็คือนวงเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
มะพร้าวหวาน หวานมากมาก เขาขายลูกละ70 70 70 แล้วเด้อ
สาธุสาธุปู่
เอาไปฝากเขาจักหน่วยแล้วเด้อ
ครับปู่
หน่วยหนึ่งกับพ่อหน่วยหนึ่งกับพ่อเอา
ครับ
70 70เขาไงล่ะยืม
ครับ
หมดแล้วเนาะ
ครับปู่
ขอให้ลูกหลานมือโคกมือรากมือโคกมือไม้อายุวันนะสุขภาพหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญ
สาธุครับสาธุสาธุ
ครับคลิปเอานำปัจจัยของพ่อแม่พี่น้องนะครับสายบุญครับขึ้นถวายปู่ให้ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ของน้องไอ้สวัสดี FC ของแอดยิมของแตงโมนะครับเนาะครับ <coughs> มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 11 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ครับปู่ตาบอก17 16กะเฮ็ดได้บุญแม่นบ่แตงโมกะทำบุญได้คือเก่าคือกันครับกะทำเสร็จทำแล้วบ่ทุกสิ่งทุกอย่างครับปู่ให้ ปู่ตาบอก FC 16 17กะทำบุญได้คือกันว่าซั่นว่าเฮาก็พิจารณาดีๆครับสำหรับแตงโมนะครับเพิ่นมีโชคมีหมานเพิ่นก็นำต้นปะขามน้อยนะครับปะขามน้อยถวายปู่ครับปู่ก็ให้ บอกแตงโมเขียนโตมันถูกครับผมเขียนโตที่มันถูกแตงโมว่าคันได้เขียนจักโตว่าซั่นว่า บ่คือยิ้มได้ยิ้มเขียนแต่17ว่าซั่นว่าแตงโมยังบ่เขียนว่าซั่นครับปู่บอกแตงโมเขียน19
แต่ว่าไอ้แตงโมเขียนขึ้นถวายยิ้ม แตงโมบ่ได้เขียน998เนาะ เพราะว่าถวายองค์ปู่ชีปะขาวค่ะ
อ๋อ
เขียนแต่หอปู่ชีปะขาวบ่ได้ลืมเขียน998นะยิ้ม
ครับผม
ค่ะเราก็พินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ เอามาเว้าสู่กันฟังค่ะ
ครับ
เพราะว่าก็บ่แน่ค่ะ อาจจะมันมีหลายรางวัลเนาะยิ้มเนาะค่ะ
ครับมันจะมีหลายรางวัลครับ3ตัวหน้า3ตัวท้าย
ค่ะ
ครับกับรางวัลเด็กท้าย2 ตัว
ค่ะ เพราะว่าแตงโมถวายต้นมะขามปู่อาจเพื่อปู่อยากให้โชคเนาะค่ะ
ครับปู่ให้แตงโม1 19นะครับแอดยิมก็เขียน109แล้วก็19ครับผมผู้ใดท่านใดมักกับแตงโมก็จัดได้นะครับเด้อครับผม ก็จัดได้สำหรับ ค่ากับข้าวกับน้ำมื้อแลงนี่สันปูบอกว่า
ค่ะ
ครับ70ครับ70นะครับเนาะ แม่นบ่แตงโมปู่บอกว่า70 70นี่เนาะ
ค่ะบักพร้าวลูกละ70ค่ะบักพร้าวหวานหวานอย่าลืมนะคะฉายาบักพร้าวเฮา990ค่ะ
ครับ ครับ ครับบักพร้าวก็90นะครับเนาะครับผม
ค่ะ 90ค่ะ
ครับ
ก็บ่แน่ได้ยิ้มเด้ออาจจะเป่าเด้อ
ครับเฮาก็พิจารณาเอาครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัล
ค่ะ
ครับผมปู่ก็ให้แนวทางปู่ก็ให้ปลาหำพ่อหำตัวใดก็ฮะ ครับปู่ให้พ่อหำก็
19ค่ะ
19ครับมื้อแลง ปู่บอกว่าอย่าเอาแต่เวลานั้นหลายเพราะซั่นว่าให้ ปู่ก็บอกลุงเกินไปแหน่จักหน่อยเพราะซั่นว่า
ค่ะ
ครับก็อาจสิ2 ทุ่มครึ่งก็เกิน2 ทุ่มครึ่งไปจักหน่อยครับก็จะสิตรงหลายนี่ก็คือปู่บอกปลาหำพ่อหำเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับสำหรับ FC ที่เดินทางมาเมื่อเช้านี้ทางยโสธรครับที่ขึ้นมาชุดแรกนะครับเนาะเพิ่นก็บ่เคยมากับเทื่อดอกครับด้วยความศรัทธาระยะทาง300กิโลครับเพิ่นก็ให้ลูกให้เต้าเพิ่นพาเดินทางมาสักการะกราบไหว้ปู่มาร่วมบุญกับปู่ว่าซั่น
ค่ะ
ครับปู่ก็ส่งค่าน้ำมัน17 10ครับผม17กับ10ครับผมแล้วก็19ว่ะครับที่ปู่ให้ FC ทาง
FC ที่ขึ้นก่อนบ่ค่ะยิ้ม
ครับที่ขึ้นก่อนครับ
ให้50ค่ะ
ให้50บ่
ค่ะ
มี
ค่ะ
50แล้วก็1 17แล้วก็10ด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะพ่อบอกว่าเอาเลขเอาให้เป็นเด้อเลขพ่อ50ค่ะ5แล้วก็ 10ปู่ว่าจั่งซี้เนาะค่ะ
อ๋อ โอ้ 50อ๋อเฮาก็พิจารณาอีก10ก็รอแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็พิจารณาเอาครับผมสำหรับ FC ยโสธร
ค่ะ
สำหรับ FC มาจากนครพนมครับเฮียจอยนะครับเนาะเพิ่นก็มาอยู่ตลอด
ค่ะ
เฮียจอยบักพร้าวหวานครับผมได้นำต้นผ้าป่ามาถวายปู่วันที่9เพิ่นก็มา ครับก็มาร่วมบุญอยู่ทางหอพร้อมกับต้นผ้าป่า
ค่ะ
ครับแต่ว่ามื้อนี้ปู่ให้เฮียจอย มีให้ขายหน้ามีให้ขายให้มีหน้าขายหน้ามีรถขายรถมีบ้านขายบ้านว่าซั่นว่า
ค่ะ
ทุ่ม17ตัวเดียว
ค่ะ
FC ก็พิจารณาเอา ครับ ขายไปต่อเอาทุนให้มันได้เด้บ่แม่นขายให้เบิดให้เขียนนี่ปู่ว่า
ค่ะ
เฮาปู่ก็คือเว้าเล่นเนาะครับเนาะเฮาก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อถ้าเฮาก็ไปหาไปหยิบไปไว้17ก็ได้ครับอันใดก็บ่แน่บ่นอนครับปู่เว้าเล่นๆมันออกอีหลีเด้
ค่ะ
ครับแต่ว่าปู่บอกว่าครับ17 16อีหลีได้ยิ้มซั่น16ก็เฮ็ดบุญได้คือกันเด้ซั่นว่า16ก็ได้ปู่ก็เริ่มเว้าหา16ก็ได้แตงโม
ค่ะเพราะว่า
ครับ
FC ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะปู่บ่ได้อ่านชื่อรายชื่อเนาะค่ะแต่ปู่ให้โชคอยู่เด้อค่ะ FC ที่ร่วมบุญมาทางช่องแตงโมเนาะค่ะ
ครับ
ปู่ให้โชคเนาะค่ะ10 16กับ17เด้อค่ะ
ครับ16
สำหรับ FC ที่ร่วมบุญมาเนาะค่ะปู่เฮาบ่ได้อ่านชื่ออ่านเสียงเฮาค่ะ
ครับให้ 16กับ
ก็อนุโมทนาสาธุบุญเอาค่ะ
17 ครับผมหากสาธุสาธุไปนำกัน
ค่ะ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญแต่ว่ามื้อเช้าปู่ฟันธงให้เฮียจอยเลย
ค่ะ ค่ะ
17ครับผมพอฟันธงเลยว่าซั่นว่าเฮียจอยว่าสิซื้อแหวนถวายปู่พร้อมกองเหย้า
ค่ะ ค่ะ
คันได้โชคได้มันย้อน17 17อาจจะเป็น107ก็ได้สามตัวมันเป็นทะเบียนรถมาแดงปูที่แตงโม107นี่ก็ได้
ค่ะแต่เพราะว่าแม่ครูฝันเนาะค่ะแม่ครูฝัน
ครับแม่ครูฝันว่าปิ้นความปิ้นง่ายอยู่
ค่ะปีนความปีนหงายเนาะค่ะ
ครับพ่อหำขึ้นเป็นคนขับพ่อหำก็เป็นหาเด้
ค่ะ
ครับอาจจะเป็น517 570สี่ก็ได้
ค่ะ
ครับเขาก็พิจารณาเอานะครับเนาะ
ค่ะ
ครับเพราะว่าจัดงานอยู่หอปู่ชีปะขาวบ้านเลขที่570หมู่ 10ครับ570อาจจะมาเต็มๆก็เป็นไปได้
ค่ะ
ครับเขาก็พิจารณาเอาครับทุกคำเบาคำจาของผู้มีรางวัลครับแอดยิมก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสายบุญนะครับเด้อทุกๆท่านครับที่กรุณาครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับว่าทั้งช่องจะเฮ็ดคลิปได้ไปส่งคลิปได้ไปกับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็เสียสละเวลาอันมีค่าเนาะครับเนาะเข้ามานั่งเบิ่งมานั่งชมกดไลค์กดแชร์ให้ครับก็ขอให้บุญกุศลที่มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ต่อโลกชาวมนุษย์คือกันครับก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับคันพ่อแม่พี่น้องบ่เบิ่งคลิปให้ทางช่องก็อยู่บ่ได้กันที่แตงโม
ค่ะ
ครับทางช่องก็อยู่บ่ได้เนาะครับเนาะคันคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับบ่เบิ่งคลิปให้ก็ได้อันนี้ก็ถือว่าดีที่มีคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับเสียสละเวลาเบิ่งคลิปให้เนาะครับเนาะครับ ถึงมันสิหลายช่องแต่ว่าก็เบิ่งให้คือเก่า
ค่ะ
ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับขอให้มีใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่ก็ขอให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆครับให้ได้ค่าเน็ตขึ้นเป็นร้อยๆล้านๆเท่าเนาะแตงโมเนาะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม17เฮียจอยครับก็ฟังดีๆ
ค่ะ
ครับ17เฮียจอยสำหรับตัวเลขFC อำเภอศรีสงครามจังหวัดมหานครจังหวัดนครพนม
ค่ะ
ครับสุขๆมันๆลำๆรวยๆ ขอให้มา07เด้อเจ10 07เด้อปู่17เขา โอ้ตัวลอตเตอรี่บ่มีขาย17 นะครับ
ค่ะ
ครับเฮาก็ หาเบิ่งโทรหาหม่องไหนมันมีก็ได้ถ้ามันออกครับเฮาก็ให้สุขๆมันๆลำๆรวยๆนำกันทุกผู้ทุกคนครับคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการสำหรับคลิปนี้ทางช่องกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ